ท่านนะครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด เขียนข้ามไปเหรอ
บอลทึบแสงนะครับ ให้คล้ายกันนะครับ ประชา
ครับเชิญครับ เชิญครับท่าน จับสลากลำดับในการยื่นใบสมัครนะครับ
เหลือเบอร์ไหนเอาเบอร์นั้นให้พวกน้องๆเขาจับเลย นะเสียสละ เป็นคนมาพูดเนี่ยผมเป็นผู้สมัครหรือเปล่า
ในฐานะประชาชนครับสอบถามเฉยๆ
ไม่ใช่อธิบายให้ฟังจะได้เห็นเป็นฉลาดขึ้นมาบ้าง
คิดว่าใช่คิดว่าใช่ ครับครับครับคิดว่าใช่อย่างนั้นนะครับ
นะ ก็ผมให้จับไปแล้วใครได้เบอร์อะไรก็เอาไปไงไม่รู้อะไรไอ้คนที่เหลือเนี่ยมันเรื่องกับคุณถ้าผมคุยกันหกคนไม่รู้เรื่อง
สอบถามครับสอบถาม อ๋อ
ผมก็เอามาจับฉลากเออ
การคุยกัน ครับ
นะคุณก็ไม่ใช่คนโง่ไม่ใช่เหรอ
ครับผม
เออ ผมเข้าใจ
ครับผมครับ
โอเค อ่ะจบแล้วครับไม่ค้านเลยนะ
ไม่ค้านไม่ค้าน
โอเคขอบคุณมาก
ถ้าถ้าระเบียบมันไปอย่างนั้นได้ก็ก็ไม่ค้านครับก็ค้านไม่ได้
ก็กฎหมายมาตราระเบียบเก้าสิบสอง
เพราะกฎหมายครับ
เก้าสิบสามตกลงกันได้ให้ตกลงกันตกลงกันไม่ได้ให้จับฉลาก
ครับ คิดว่ามั่นใจก็โอเคครับ
หรือจะไม่ให้สมัครดี
ครบไหมครับของท่าน
ไม่เข้าใจนะ ป้าจบรู้เรื่องไหม งั้นผมขอเบอร์ยี่สิบสองได้ไหม ได้ป่ะ
มันไม่มี
มันมีกี่คนแล้วผมยังไม่รู้เลย
สิบเก้า
อ๋อ เดี๋ยวผม เบอร์หนึ่งดูไม่เอาเปรียบไปนะ เอา บัวเดี๋ยวไปเอาเบอร์หนึ่งจะมาที่สี่ จะเอาเบอร์ยี่สิบสองหมอดูบอกมามันเสื่อมมันสมัคร ไม่ครบอีก อนุญาตไหมครับ อนุญาตนะ อนุญาตหมดโอ้โหน่ารักทุกคนเลย โอเค นะส่วนที่เหลือ คุณพวกคุณเบอร์อะไรก็ได้ใช่ไหมจะได้กรรมการเขาจัดให้พวกคุณ โอเคไหม
สละสิทธิ์ในการจับสลากนะคะ ก็ให้ไปลงเวลาต่อท้ายเวลา แปดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีเป็นต้นไปนะคะ
คุณสละสิทธิ์ในการจับ
ค่ะ
เพราะว่าตกลงกันได้ตกลงไม่ได้ก็จับไปที่เหลือก็ต้องมาแบ่งกันจะไปลงได้ไงท่าน ผมจะไปต่ออะไรล่ะผมมาลงเวลาไว้ก็แสดงว่าผมเจตนาจะต้องมาสมัครให้เวลาเดียวกัน
คืออันนี้ชี้แจงวิธีการที่
อ่าแล้วแล้วไหนระเบียบคุณเนี่ยถ้าผมสละสิทธิ์ในการจับแล้วผมต้องไปสมัครใหม่คุณเอามาดูสิ
คืออันนี้วิธีการที่จะชี้แจง
ผมเอามาให้เอกสารมาสิ เนี่ยคือก็เราตกลงกันได้เราคุยกันรู้เรื่อง แล้วคุณจะมายุ่งทำไม เข้าใจนะ อ่าถามที่ผู้สมัครคนอื่นใครเขาค้านมาก นะเพราะทุกคนก็สมยอมหมดแล้วตอนนี้กลายว่าทุกคนตกลงกันได้แล้วทุกคนยอมรับแต่เบอร์ก็แล้วผู้สมัครใครเป็นผู้สมัครยอมรับ
เสร็จแล้วทั้งหมดที่มาก่อนแปดโมงครึ่งเนี่ยเขาได้เบอร์แล้ว หลังแปดโมงครึ่งมาต่อท้าย
สิบสองสิบสามสิบสี่ก็ต้องมาสมัครเป็นเบอร์เก้าเบอร์สิบถูกไหมมันเละนะ แล้วตอนนี้เขาสั่งทำป้ายไปแล้วนะไอ้คนที่เขาได้เบอร์ ที่ได้ลำดับมันลำดับเท่าไหร่คือเบอร์นั้นถูกไหม เออ แล้วเราจะลงมาทำไมล่ะก่อนแปดโมงครึ่ง อ่าจบแล้วไป
กกตเป็นกฎหมายอ่ะ มีอะไรก็ว่าไปตามระเบียบ
เอาละ ผู้สังเกตการ
สิทธิ์จับฉลากเนี่ยไม่มีสิทธิ์ร่วมตกลงเลยเหรอครับ
ก็เมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่าเมื่อกี้บอกว่าต้องต้องมีการจับฉลากอีกทีหนึ่ง
ว่าจะยื่นดับที่เท่าไหร่
อันนี้เป็นการแค่ว่ายื่นใบสมัครเฉยๆแต่ว่าจับฉลากต้องมีการจับ
เออ ทำไมฮะ คนไม่สละสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์เลือก
ไม่ต้องจับอีกต้องจับอีกต้องจับเบอร์อีก ก็ต้องสามครั้งสิผมไม่ยอมต้องจับอีก
เขาสละเขาสละสิทธิ์เขาสละสิทธิ์แล้วต้องมาต่อครับ
มันเพราะเมื่อกี้เมื่อกี้พูดอยู่
เอาให้ชัวร์นะ
อ้าว
เอาไม่ใช่แล้วเมื่อกี้โกโกหกแล้วเมื่อกี้พูดอยู่
เมื่อกี้ผอบอกว่าหลังจากยื่นเอกสารแล้วเดี๋ยวต้องมาจับเบอร์กันใหม่
ไม่ได้ ใช่ใช่นี่เป็นการจับเอก
อ้าว
เอาไม่ใช่ได้ยังไง
อ้าว
ก็ตามระเบียบไม่ได้ไม่ได้ว่าอย่างนั้น
เอาตามตามระเบียบว่าไงถ้างั้นเอา
อ้าว
ตามระเบียบเนี่ยมันมีการจับสองรอบ
นี่ต้องโกหกทีนั้นก็โกหกผมนี่บอกว่าเมื่อกี้
อ๋ออันนี้อันนี้ผมไม่ทราบครับแต่ว่าผมไม่ได้พูดเอง
ไม่ได้ทราบคุณก็ต้องได้ยิน
ครับ
แล้วใครพูดเมื่อกี้ใครพูด
อ้าวอันนั้นพี่เล็กไม่คุยผอ
อย่างนี้ไม่อย่างนี้เป็นการโกหกแล้วไม่ใช่
ไม่ไม่ได้โกหกหรอกครับแต่อาจจะ
เออ
ผมไม่เย็น
เข้าใจผิดกัน
เล่นข้อนี้ดีกว่า
ครับ
ผมไม่เย็น
คนที่สละสิทธิ์ไม่จับฉลากเนี่ย
ครับ
คนที่ไม่จับฉลากต้องอยู่ท้ายเลยไม่ได้
ต้องไปต่อครับ ต้องต้องไปต่อครับ
ผมไม่ยอม
ไอ้คนที่ไอ้คนที่สมัครแล้ว
เออคุณคุณคุณสละสิทธิ์คุณก็จะไปไหนคุณก็ไปสิ
จับฉลากเนี่ย ให้เขามาตกลงกันให้เขาตกลงกันว่าเบอร์อะไรประกาศให้ชัดเจน
เออ ไม่ได้
ถูกต้องไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ผมไม่ยอม
เออ
คุณเขาจะไปคุยกันแต่แต่
อยู่กันด้วยเหลี่ยมเหรอครับบ้านนี้เมืองนี้
แต่พวกแต่พวกผมที่จับเบอร์เนี่ยผมไม่ได้ไปตกลงกับเขา
บ้านนี้เมืองนี้จะอยู่กันด้วยเหลี่ยม
ไม่ได้ ผมไม่ยอมนะ ผมบอกให้เลยผมไม่ยอมอัดเทปไว้เลย ผมไม่ยอม ไม่ได้ ไม่ได้
คือคือไม่ไม่
ไม่ใช่ผอนิพา สามแต่ถ้าจับเบอร์นั้นดีอีกทีหนึ่ง
ไม่ใช่ครับอันนี้อันนี้
พี่พี่ดูซิพี่ดูข้างบนอ่ะช่องที่สามอ่ะข้างบนสุดอ่านว่าอะไรเพื่อเรียงลำดับยื่นใบสมัคร
ถูก
เออแต่พี่
อ่า
ใช่
บอกเป็นเบอร์
แต่พี่บอกว่าเป็นเบอร์มันไม่
ไม่ได้
พี่พี่ผมไม่ได้บอกเป็นเบอร์นะ
ได้
ไม่ไม่
ผมไม่ได้พูด
อ้าว
ได้ไม่ไม่ไม่ได้แต่ต้องจับ
เลยนะครับ หมายหมายถึงว่าลำดับการยื่น
ไม่ได้แต่แต่
ใช่
แต่ว่าถ้า
ตรงนี้
แล้วต้อง
ข้าง
เกิดว่ายื่น
จับเบอร์ใหม่
บนข้างบนอ่านว่า
ไม่ไม่ไม่จับ
ไหม
อะไรคะ
ครับไม่จับ
ไม่อ่านไม่จับ
เอาไม่จับได้ไง
ไม่ใช่อันนี้พี่พี่ฟังผม
ข้างบนอ่านว่าอะไร
เขาบอกเกินสามครั้ง
นิดนึง
ไม่ได้
พี่ฟังผมนิดนึง
ท่านผอผอนิพาครับ
นี่ อ้าวคุณผอคุณคุณคุณบอกอยู่คุณมาเลยคุณมาแก้คุณมาแก้เลย
เชิญได้ อ่าเนี่ยผออยู่เนี่ยผอคนพูดเองอ่ะนี่นี่นี่พี่นิพาอยู่นี่
อะ เอาคุณว่าไงคุณมานี่เลยคุณมาว่าไง
เพื่อเรียงลำดับยื่นยื่นใบสมัครไม่ใช่เหรอคะ
คุณว่าไงคุณพูดมาเลย
เออแล้ว
อันนั้นเพื่อเรียงลำดับ
ลำดับการยื่นใบสมัครแต่ว่าจะได้รับหมายเลขก็ต่อเมื่อยื่นแล้วผอผอคือท่านนิพาเนี่ยรับใบสมัครถ้ารับใบสมัครแล้วลำดับการยื่นนั้นก็คือลำดับที่หนึ่งก็เป็นเบอร์หนึ่ง
อ้าวพอ พอพอเอ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ได้พูดอย่างนี้ครับ
อันนี้เป็นไปตามกฎหมายนะครับอันนี้ผมพูดพูดตามกฎหมายครับ
ไม่รู้ไอ้กฎหมายผมไม่รู้แต่ผอพูดอ่ะ
แต่พออธิบายอย่างนั้น กกตไม่มาพูดก่อน
อ่า
แล้วผอพูดอย่างนั้นถูกไหม
มันมันมันไม่ใช่หน้ามันไม่ใช่หน้าที่ของเราครับเพราะว่าไอ้กะ
อ้าวถ้างั้นถ้างั้นถ้างั้นผอก็โกหกผมที่
เขาเขาไม่ได้โกหกหรอกครับแต่ว่าเขาอาจจะสื่อสารแล้วก็
ไม่เกี่ยวนั่น
เราเข้าใจผิดครับ
ไม่ใช่ครับ
คือนั่นคือการโกหกทำให้ประชาชน
เนี่ยจะล็อกเบอร์สามไง
ทำให้ประชาชนสับสนไม่เข้าใจ
ครับ
ไม่ได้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 
โอเคครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ท่าน
ไม่ได้
ผอเดี๋ยว
มีสิทธิ์เลือกเบอร์ได้
เอาผอว่าไงพูดมาเลย
คนที่ไม่สละสิทธิ์ไม่จับ
คุณคุณพูดว่าไงคุณพูดว่าไง
ครับ
ฉลาก
คุณพูดว่าไงคุณพูดเลย
ไม่มีสิทธิ์เลือกเบอร์
เดี๋ยวขอขออนุญาตให้ท่านผอ
เอาพูดเลย
ค่ะ
บ้านนี้เมืองนี้อยู่กันแบบนี้เหรอครับ
มันตกลงกันไม่ได้ขอวันที่สิบเก้าสิบเก้า ก็คือว่าจะ ยอมให้ ใครลำดับแรกที่จะไปยื่นนะคะ
ยื่นอะไรอันนี้เป็นการยื่นเอกสารแต่ไม่ใช่เป็นได้เบอร์ไปเลยนะไม่ใช่นะ
ยื่นยื่น
สู้ประเด็น
ค่ะ
ใช่หรือเปล่า
ว่า
ไม่ใช่ค่ะยื่นยื่นใบสมัครยื่นใบสมัคร
เอาไม่ใช่แล้วแล้วคุณกกตคุณพูดได้ไง
ไม่ใช่ครับพี่พี่ต้องฟังผมนะครับ
ต้องต้องสู้ประเด็นว่าคนสละ
เอาฟังคุณ
พี่จะได้
สิทธิ์เนี่ย
คุณพูดเลยคุณพูดเลย
เข้าใจ ลำดับการยื่นหมายถึงว่าท่านมีสิทธิ์ยื่นก่อนถ้า
เอายื่นผมยื่นแต่ไม่ใช่ไปได้เบอร์ไปเลย
อ่ะถ้า ไม่ ถ้าท่านฟังให้ผมให้จบก่อนได้ไหมครับ
เอาพูดมาเลย
ครับก็ลำดับการยื่นเนี่ยหมายถึงว่าท่าน
อัดเทปเลยนะ
อ่าอ่าได้เลยครับ
อัดเลย
อันนี้พูดถึงตามกฎหมายครับ
เออเอา
ก็ลำดับการยื่นเนี่ยหมายถึงว่าท่านมีสิทธิ์ที่จะยื่นก่อน
ใช่
ถ้าท่านตรวจสอบพยานหลักฐานเอกสารครบถ้วนแล้วท่านผอ.กกต.ท้องถิ่นท่านรับใบสมัครไว้
อ่า อ่า
ลำดับการยื่นนั้นก็คือลำดับหมายเลขของท่านเลย ถ้าเป็นท่านเป็นลำดับที่หนึ่งท่านมายื่นจนครบ
หมายเลขนี่คือไงผมผมไม่ใช้เบอร์หาเสียงเบอร์หนึ่งได้เลยอะไรเงี้ยเลยเหรอเอาอย่างนี้มันไม่ถูก
ได้เลยครับ ยกเว้นว่ายกเว้นว่านะครับลำดับการยื่นท่านลำดับที่หนึ่งแล้วท่านเข้าไปยื่น แล้วปรากฏว่าเอกสารหลักฐานท่านไม่ครบ หรือว่าท่านมีขาดคุณสมบัติติดขัดอะไร แล้วผอไม่ได้ออกใบรับให้
ไม่ใช่แต่ผอไม่ได้พูดอย่างนี้ บอกว่าเดี๋ยวต้องมาจับเบอร์อีกทีนึงนี่เป็นการยื่นเอกสารเท่านั้น
เออใช่ ใช่
ถูกไหม
ที่ท่านพูดอย่างนั้นน่ะ
ผมอัดเทปไปนะ
ไม่ใช่
คุณพูดมาเลย
ครั้งที่สองคือหมายเลขที่ยื่นยื่นใบสมัครนะคะ
คุณอย่าพูด
คือคือ
ที่ตัวหมายเลขอะค่ะ ครั้งที่สองอะครั้งแรกคือเรียงลำดับชื่อ
อ่า
ชื่อที่ว่าจะมาจับลำดับการยื่น
อ่า
ใช่แต่พี่พูดไงแต่พี่บอกว่าเดี๋ยวต้องมาจับเบอร์กันอีกไป
ครั้งที่สองค่ะ
ใช่คุณพูดอยู่
ยื่นเอกสารก่อน
อ่าใช่ไปดูในคลิปไหม
คุณพูดอยู่
ไปดูได้ครับ
คะ
แล้วคุณดูแล้วคุณดูแล้วคุณดูนั่นคืออะไรนั่นคืออะไร
แล้วคนประกาศท่านก็ประกาศอยู่อ่ะ
ไปดูในคลิปไหมคะย้อนคลิปไหมคะ
นั่นคืออะไร แล้วถ้ามากันเยอะแยะเนี่ย
ย้อนคลิปไหมคะ
อันนี้เป็นการยื่นใบ
แล้วนี่
ย้อนคลิปไหมคะ
สมัคร
ไม่ได้สละสิทธิ์แล้วมาอยู่เบอร์สามเนี่ย
นี่เป็นการยื่นใบสมัครแต่มันยังไม่มีการจับเบอร์
มันหมายถึงอะไร
สิทธิ์
เออนี่คุณมาบอก
คุณต้องจับเบอร์
ต้องมาต่อท้าย
ได้เบอร์เลยมัน
ไม่ได้ครับ
สิคะ
ให้คน
มัน
จับจับเบอร์ไม่ได้ครับ
ที่ไม่จับฉลากตกลง
ไม่ใช่
ใครบอกว่าคุณใครบอก
เอาเบอร์กันก่อน
กันอย่างนี้นี่
คุณว่าจับเบอร์ไม่ได้ใครบอกคุณ
ก็ก็
ทำไมไม่เรียก
ว่าจับเบอร์ไม่ได้
ก็กฎหมาย
คนที่จับฉลากมา
เขาบอกให้จับสอง
กฎหมายบอกว่า
ตกลงเบอร์กันก่อน
ครั้งไงนี่ไงคือเขาเล่นกฎหมาย
ทำไม
คือตาม
แต่
เอาคน
ระเบียบ
ที่พูดอะไม่ใช่แบบนี้
ที่ไม่จับฉลาก มาตกลง
และคนประกาศก็ไม่ใช่แบบนี้
เห็นไหมพี่ประกาศเองใช่ไหมพี่ประกาศเองใช่ไหม
เออ
พี่เป็นคนพูดเอง
เออพี่เป็นคนพูดเอง
เออบอกว่า อันนี้ยื่น
ไม่
พี่เป็นคนพูดเอง
เอกสาร
อาจจะสื่อสารเข้าใจผิดกัน
แล้วหลังจากยื่นเอกสารแล้วเดี๋ยวมาจับ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด
เบอร์ไม่ได้
ผิดได้ไงล่ะ
เท่ากับโกหกประชาชน
ไม่
คุณพูดมาชัดเจนนะ
ท่านท่านผอท่านคงไม่ได้ตั้งใจ
คุณจะมาแก้ตัวให้คน
คุณอย่าไปแก้ตัวเป็นคนพูดกกต
โกหก
อย่าคุณอย่ามารู้ไม่ได้ไม่ยอม
คุณจะคุยชี้หน้าเขาดิเขาเป็นคณะกรรมการอยู่ที่นี่
คนจับฉลากตกลงเบอร์กันไม่ได้
ไม่ชี้ไม่ชี้ก็ได้
ไม่เกี่ยว
คุณเสือกอะไร
ไม่เกี่ยว
ผมถามหน่อยคุณเป็นใคร
อ๋อ
คุณเป็นใคร
ราษฎร
ราษฎรเป็นใคร
เนี่ยที่บ้านก็พูดเองว่าไปยื่นเอกสารแล้วเดี๋ยวมาจับเบอร์
คุณไม่เกี่ยวผมเป็นผู้สมัคร คุณไม่เกี่ยวคุณอย่ายุ่ง คุณอย่ายุ่ง
เออ
คนสละสิทธิ์เลือกเบอร์ได้คนไม่สละสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์เลือกเบอร์
คุณนิพาเป็นคนพูดออกมาชัดเจน สละสิทธิ์แล้วมันเรียงลำดับมันไม่ใช่เอาเป็นเบอร์ผู้สมัครไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ออกข่าวทั่วประเทศนะผมบอกให้เลยนะ
ไม่ครับเพราะว่าผอนิพาเป็นคน
ประเทศนะคะ
สละสิทธิ์ไปจับฉลากเลือกเบอร์เองตามใจชอบ
พูดเอง ระเบียบขั้นตอนผอนิพาพูดทั้งสองขั้นตอน
เออ
เออ
ยื่นเอกสารแล้วเดี๋ยวมายื่นจับฉลาก
ถ้าคุณพูดเองอ่ะ
ผมให้วันนี้เป็นโมฆะ
แล้วมาแบบนี้ผอจะแบบว่าเอาหมายเลขเป็นผู้เลือกตั้งมันไม่ใช่ผอรับรองหรือเปล่าว่าผอแบบนี้
อยู่กันยังไง
จะได้สื่อสารออกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญเข้าประชุมครับเชิญเข้า
โปร่งใส
คุณไม่ต้องไป
แต่ผ
ค่ะ
รับรับ
อนิพามันกลับคำพูด
โปร่งใสค่ะโปร่งใส
พูดมายืนยันได้ยินกันทั้งห้องว่ายื่นลำดับส่งเอกสารครั้งที่สองจับฉลาก
ใช่แต่ไม่ใช่ในเบอร์เลยคุณจะไปเล่นอย่างนี้ไม่ถูก
อันนี้ผอบอกว่าเบอร์ตามนี้ มันถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า
เขาอัดเทปไปหมดแล้ว
บันทึกไว้หมดแล้วคลิป
ฟังกกตค่ะเราฟังกกต
มีหลักฐานทั้งหมดครับก็
ที่ผอพูด
ไม่ก็
เออไม่ได้ไม่ได้
โปร่งใสค่ะโปร่งใส
อ่าเนี่ยยื่นไปตามเนี่ยแล้วจับฉลากกันอย่างนี้แฟร์
เออจับฉลากแฟร์ไม่แม่นนี้ผมถือว่าโมฆะ
เพราะว่ามันจะกำหนดเป็นหมายเลขที่
จับฉลากเลยค่ะ
ผมไม่ยอม
ต้องการไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่พอเก้าตำแหน่งรับประกันหรือเปล่า
แสดงว่าโมฆะ ถือว่าโมฆะ
เก้าหรือตำแหน่งรับประกันหรือเปล่า
ถือว่าโมฆะ ถือว่าโมฆะค่ะ
เออ ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ